ไปจะผัดกะเพราเนื้อนะครับ หลังจากผัดกะเพราหมูไปแล้ว
ใน อี พี ที่แล้ว
<coughs> ใส่น้ำมันพอประมาณ
ก็จะมีไอบ้างเพราะฉุน
ใช่ รอน้ำมันร้อนๆ
ระวังน้ำมันกระเด็น
เดียทำไมไม่เอาอีกทีหนึ่งอ่ะ
หนูก็ถ่ายตัดต่อใหม่แล้วไง ใส่อะไรลงไป
ใส่เครื่องก็มีพริกแดงโขลกกระเทียม
น้ำอะไรอ่ะ
แล้วก็พริกไทย
อืม น่าใช่ใช่มาจากกระทะ
ผัดพอ พอหอมหอมผัดเหลืองเหลืองเหลืองหอมหอม
ผู้ปายขอโทษ อย่าเหยียบอย่าเหยียบแมว น้ำซาวข้าวกับน้ำข้าวโพด ไม่ว่าวุ่นวายจริงเห็นไม่ว่าเสียงเข้าวิดีโอเขา
ขับหนีไม่กล้า
<coughs> พอเหลืองหอมหอมก็ใส่เนื้อ
ขับรถหรูเลยนะ
เนื้ออะไรปะ
เนื้อวัวอย่างดีโคขุน
ใหญ่
โอ้ยจะเสร็จแล้ว
แล้วก็ผัด
อ๋อเฮียจะไป เอาหน้าป้าด้วยดิเดีย
รอเสร็จ
เอาหน้าพ่อครัวหน่อยหันมาอีกด้านนึงเออวนหน่อยอย่าอยู่ที่เดิม
ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องสุกมาก
จะมี
อ๋อเฮียจะไปซื้อหมอน
เดี๋ยวจะซื้อหมอน
อันนี้จะเน้นรสจัด
หลานด้วยเดินตามเอ้ยจับ
เนื้อรสจัด
อ่ะขอภาพ
ไปเลย
ถ่ายแล้วใช่ไหม
จะมีลูก
ใช่
กินมัน เฮ้ย ลาซาด้าขายสองพันเก้าหอม ที่ได้มาก็ใกล้ๆกันแหละสองพันต้นๆรวมค่าขนส่งแล้ว มาขายนี่
หอมมากเลย
ผัดไปเรื่อยๆ ให้เครื่องกะเพราเข้าเนื้อเพราะเป็นกะเพราป่า เราจะไม่เน้นน้ำจะเน้นแห้งๆ พอเครื่องแกงเข้าที่หอมไหม
หอม
พอเครื่องแกงเข้าที่ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนครึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้แต่ใช้แค่นี้พอ
แล้วแต่
แล้วแต่ความชอบ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลนิดหน่อยประมาณหนึ่งช้อน อย่าให้เค็มไป
ไม่ได้สปอนเซอร์น้ำปลานะ
ใช่
อันนี้ซื้อมาทำเอง
จากนั้นใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยตัดหวาน ไม่ต้องใส่เยอะ เห็นไหมว่าน้ำมันออกมาแล้วเห็นไหม
งั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยเพราะน้ำจากเนื้อจากเครื่องปรุงมันจะพอดี
เฉพาะเนื้อใช่ไหม
ใช่แล้วก็ผัด เนื้อสะดุ้งไฟแล้วมันก็จะประมาณนี้ อย่าผัดนานเดี๋ยวเนื้อเหนียว
ต้องรีบผัด
ใช่เตาถ่านจะดีสุดมันจะหอม อืมอร่อย
อร่อยไหม
หลังจากนั้น เติมใบกะเพราป่าลงไป
มีทั้งกะเพราป่าและกะเพราธรรมดา
ใช่ แล้วผัด แล้วก็ผัดให้ใบกะเพราเนี่ย
ให้ใบกะเพราสะดุ้งแล้วก็เสร็จเรียบร้อย
ใช่ โอเค ถ่ายแล้วใช่ป่ะ
รอ
อ่า
รอแป๊บนึง
ต่อไปถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายยังไงต้อง
ก็เป็นเป็นกล้องแล้วมาถ่ายตรงนี้ ให้เห็นเตากับเห็นกะเพราเนี่ย
ถ้ามันเป็นกล้องอ่ะมันไม่ได้ มันต้องถ่ายทีละจุด
ไม่ได้ตัดตัดไปเลยไง
โอเคค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็คือใส่จานนะคะ
เออ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะ ทวนสูตรหน่อยค่ะ ทวนสูตร
โอเค ก็มีกะเพราพริก แล้วก็เนื้อพอ
โอเค